สวัสดีครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับที่จะขายนะครับอยู่อำเภอมหาราชนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจำนวน5ไร่56ตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขายยกแปลงนะฮะ1,500,000 บาทนะครับที่เห็น ในภาพนะครับในคลิปนะฮะอยู่แปลงติดกับต้นตาลนะฮะแปลงยาว2แปลงคู่นะครับก่อนที่จะไปชมที่ดินผืนนี้นะครับก็พบกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสถานที่ต่างๆกันก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาเที่ยวนะครับชมสถานที่ต่างๆนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับและเบื้องหลังของผมนะครับก็คือส่วนหนึ่งของวัดชัยวัฒนารามนะครับซึ่งอยู่ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเราติดตามชมความสวยงามของโบราณสถานที่แห่งนี้แล้วก็อีกหลายๆที่ของจังหวัดอยุธยากันนะครับ
อีกหนึ่งสถานที่สวยๆนะครับ วัดบึงละทิวันนะครับ ตั้งอยู่อำเภอท่าเรือนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ด้านหน้าวัดนะครับ ก็กำลังก่อสร้างพระองค์ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ภายในด้านในนะครับ ก็มีวิหารเจดีย์ที่สวยงามมากๆนะครับ อยากเชิญชวนนะฮะหลายๆท่านที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับ ก็ได้ทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ การทำบุญอยู่ที่จิตใจของเรานะฮะทำด้วยตัวเองนะครับ มีความสุขนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมีหลาย ๆ ที่นะฮะที่น่าท่องเที่ยวนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับใช้ระยะทาง93กิโลนะครับมาเส้นสายเอเชียนะครับ แยกวงแหวนนะฮะทางอ่างทองลพบุรีนะครับมาทางลพบุรีนะฮะ หลังจากเข้าสายเอเชียมาแล้วนะครับก็มาถึงที่ที่นะครับก็12กิโลเท่านั้นนะครับเป็นถนนลาดยางดำแล้วก็แยกเป็นถนนลูกรังเข้ามาแค่200เมตรนะครับ
ครับ จาก สายเอเชียนะครับเข้ามานะครับ12กิโลนะครับก็ อาจจะมีถนนลาดยางดำนะครับจากถนนลาดยางดำแยกเข้ามาก็ประมาณ200เมตรนะครับก็จะมาถึงที่หน้าที่นะฮะก็ซึ่งใครที่มาจากกรุงเทพนะครับสะดวกสบายนะครับก็ไม่ไกลจากตรงสายเอเชียบางปะหันเข้ามานะครับตรงนี้นะฮะอยู่อำเภอมหาราชนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็เลยไปก็เข้าสู่ตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับก็ประมาณ30กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวเราดู ด้านหน้านะครับด้านหน้านี่ต่ำกว่าถนนนะครับประมาณเมตรครึ่งนะครับเมตรกว่าๆนะฮะพื้นนานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนเพราะว่าถนนจะยกสูงเข้ามาตลอดนะครับพื้นนานี่จะเท่ากันหมดนะฮะก็คือต่ำกว่าถนนประมาณนี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวตามชมที่ตัวแปลงนากันต่อนะครับ ครับตรงนี้เป็นด้านหน้าที่นะครับซึ่งอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณเมตรครึ่งนะครับที่เห็นธงส้มนะครับคือแนวขอบเขตนะที่ผมปักไว้นะครับหน้ากว้างโดยประมาณ40เมตรนะครับแล้วก็ยาวไปด้านหลังนะฮะเห็นธงไกลๆตรงนู้นนะครับยาวไปประมาณ200ถึง210เมตรนะครับ ด้านหน้าที่นะครับหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ ด้านท้ายที่เนี่ย จะเห็นถนนดำนะครับเดี๋ยวเราเดินไปด้านท้ายเราจะเห็นนะครับห่างจากตรงนั้นประมาณแค่50เมตรนะครับจะเห็นถนนดำแล้วก็ เลี้ยวอ้อมเข้ามาเนี่ยก็ประมาณ200เมตรนะครับเป็นถนน ลูกรังนะครับจากถนนลาดยางดำนะครับมีบ้านคนมีชุมชนนะฮะ ครับตอนนี้ผมจะเดินไปที่ด้านท้ายที่นะครับซึ่งมีความยาวประมาณ200เมตรนะครับจากท้ายที่นะครับไป ทางนู้นมีถนนลาดยางดำนะครับห่างกันประมาณแค่50เมตรออกไป ตามถนนสายเอเชียนะครับถึงสายเอเชียเนี่ย12กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตัว จากสายเอเชียเนี่ยไปถึงรังสิตเนี่ยประมาณ70กว่ากิโลนะครับแล้วก็ตัวกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณ93กิโลนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่นานะฮะเป็นที่นานะครับท่านใดที่จะทำนานะครับหรือทำสวนนะครับก็อยู่ที่แต่ละท่านนะครับจะดูแบบดูแปลนทำแบบไหนนะฮะตรงนี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับตรงนี้ทำเป็นไร่แตงโมหมดเลยนะครับปลูกแตงโมหมดเลยนะแตงโมแคนตาลูปนะครับหลังจากนั้นพอฝนเริ่มลงเนี่ยก็จะเป็นนาข้าวนะฮะทางเจ้าของก็ อยากจะขายนะครับตรงนี้5ไร่56ตารางวานะครับยกแปลงนะครับ 1,500,000 บาทนะเป็นโฉนดคุดแดงนะครับไม่มีติดหนี้สินใดๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะครับตามผมมานะ จากด้านหน้านะครับจากธงตรงนี้นะครับลากยาวไปถึงธงด้านนู้นนะครับก็ความกว้างโดยประมาณ40เมตรนะครับแล้วก็ ลากยาวไปเลยด้านท้ายนะฮะ200เมตรนะครับเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เมื่อต้นปีนะก็จะทำเป็น ไร่แตงโมนะครับมีคนมาเช่านะฮะปลูกแตงโมนะครับเก็บขายกันเยอะมากนะแล้วก็ มาทำนาช่วงฝนลงนี่นะครับ ที่เห็นผืนนาเขียวๆนี่นะตามคันนาตาม ร่องคันนี่เลยนะครับก็คือแปลงนี้นะฮะ5ไร่56ตารางวานะครับโฉนดคุดแดงนะครับ พร้อมโอนนะ1,500,000 บาทนะครับ อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งตรงนี้เข้ามาจากตรงบางปะหันนะครับ สายเสียเข้ามาประมาณแค่12กิโลเมตรนะครับ แนวเขตนะตรงนี้นะครับก็จะอยู่ ใกล้กับเขตอำเภอบ้านแพรกนะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปก็ตัวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ อำเภอบ้านแพรกนี่ก็ประมาณ5กิโลเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผม อยู่ ประมาณกึ่งกลางนะกึ่งกลางนะครับประมาณ100เมตรนะครับ ที่เห็นเป็นคันนาตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็เห็นธงส้มก็คือด้านท้ายนะครับ ตรงนี้กึ่งกลางนะครับจากตรงนี้ไปยันต้นตาลนะ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้านะมองไปที่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปด้านท้ายกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็อยู่แต่ละบางท่านนะครับนี่จะเห็นรถวิ่งนะฮะ เห็นรถวิ่งนะครับห่างจากตรงด้านท้ายนี่ประมาณ50เมตรนะครับเป็นถนนลาดยางดำนะครับ แต่ทางหน้าที่เนี่ยจะเป็นถนน ทางเข้าเนี่ยเข้ามาประมาณ200เมตรนะครับ นี่มองไกลๆนะครับจะเห็นรถตู้วิ่งมานะนั่นคือถนนลาดยางดำจากสายเอเชียนะสายเอเชียจะเป็นถนน4เลนนะครับถนนปูนนะ แล้วก็แยกจาก ถนนปูนตรง มาจากสายเอเชียนะครับแยกเข้ามานะฮะ จากตรงนี้ก็วิ่งไปสายเอเชียก็แค่12กิโลนะครับตรงนั้นก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวนะครับจะมีวัดหลวงปู่ทวดนะครับติดถนนสายเอเชียนะครับแล้วก็เข้าสู่ตัว อำเภออยุธยานะ เดี๋ยวเรามามองมุมมองด้านท้ายกันดูนะครับแล้วก็ มองไปถึงด้านหน้านะครับ ว่าเนื้อที่นี่ค่อนข้างเยอะนะฮะความยาวนี่เยอะนะครับ200เมตรนะครับ200ถึง210เมตรนะครับ เห็นธงแล้วนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับดูตาม ID Line นะเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับติดต่อเข้ามาชมที่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจตกลงยังไงก็เราจะมีรังวัดจังหวัดนะครับวัดให้อีกทีหนึ่งนะ ก่อนโอนนะครับ นี่ครับนี่จะเห็นหลักเขตนะ อันนี้เป็นของน่าจะที่ข้างเคียงนะครับด้านหลังนะฮะ เห็นรถวิ่งนะครับเห็นรถวิ่งนะ ห่างจากตรงนี้ประมาณ50เมตรนะครับเป็นถนนลาดยางดำนะฮะ มองไปทางนู้นก็ สายเอเชียนะครับ เราอยู่กันด้าน ท้ายที่นะครับ เดี๋ยวเรามองไปด้านหน้านะครับ ที่เห็นต้นกัมปูใหญ่ๆนะครับต้นตาลต้นแรกนะฮะ ตรงที่รถจอดนะครับก็คือด้านหน้าที่นะครับ ลากยาวมา200เมตรนะฮะ ครับเห็นหญ้าเขียวๆนะต้นข้าวเขียวๆเนี่ยด้านนี้คือด้านท้ายนะครับมองไปที่ด้านหน้านะครับก็จะมี ต้นกัมปูใหญ่นะครับจากตรงนี้ไป200เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยโดยประมาณ40เมตรนะฮะก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้ที่นานะครับมาทำประโยชน์ต่างๆนะในรูปแบบของท่านที่สนใจจะซื้อเก็บซื้อให้เช่าหรือจะทำแปลงการเกษตรอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับจากกรุงเทพก็ประมาณ93กิโลนะฮะถ้านับจากรังสิตนะครับ70กิโลนะฮะ แล้วก็วิ่งมาสู่บางปะหันอยุธยานะครับสายเอเชียนะเลี้ยวเข้ามาจากสายเอเชียเนี่ย12กิโลนะครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ5ไร่53ตารางวานะครับก็1,500,000 บาทนะครับแล้วก็ห่างจาก ตรงนี้ไปก็จะเป็นอำเภอบ้านแพรกนะครับ ประมาณ5กิโลนะครับแล้วก็สู่ตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับประมาณ30กว่ากิโลนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อทาง ID Line ได้เลยนะครับก็ แปลงที่สวยแปลงนี้นะครับ อยากให้เข้ามาชมก่อนนะครับเข้ามาชมแล้วก็ตัดสินใจก่อนนะเดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงกันดูนะครับรายละเอียดของแปลงนี้นะรายละเอียดคร่าวๆที่ผมบอกตามด้านล่างนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับเฮงๆขายที่ดินสวยราคาถูกนะครับโซนจังหวัดลพบุรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ หรือจังหวัดใกล้ๆเคียงนะครับก็จะเป็นคนที่รู้จักในพื้นที่นะครับซึ่งให้ผมมาทำคลิปบอกขายให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวชมภาพมุมสูงกันต่อนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ5ไร่56ตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขายยกแปลง 1,500,000 บาทนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะข้อเสียก็คือว่าไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีน้ำประปานะครับแต่เรื่องไฟฟ้าก็เดี๋ยวนี้ก็มีพลังงานแสงอาทิตย์นะโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ที่แต่ละท่านนำมาประยุกต์ใช้นะครับก็ ทำเกษตรนะครับหรือจะทำสวนนะฮะก็อยู่ ตามแบบของแต่ละท่านนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบตามศาสตร์พระราชานะฮะในการทำที่ดินต่างๆให้มีประโยชน์มากขึ้นนะครับก็ติดต่อนัดชมที่นะครับตาม ID Line และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ตามหน้าจอนะครับติดต่อมาได้ตลอดนะสำหรับวันนี้นะครับเฮงเฮงขายที่ดินสวยราคาถูกก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามชมนะครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ